3 ทางที่รินเจอบ่อยเลยนะคะ ก็คือเบาหวานลงไต SLE ลงไต แล้วก็ไขมันความดันนะคะ แล้วสุดท้ายก็คือเป็นไต เรื่องไตเนี่ยมันมาจาก2ทางเนาะ ส่วนใหญ่ที่เราเจอกันก็คือเบาหวานลงไต ส่วนอีกทางหนึ่งก็คือไขมันความดันแล้วก็ลงไตนะคะ เนี่ยเราก็จะมีอยู่2ทางหลักๆนะคะ ส่วนบางท่านก็จะเป็น SLE ลงไต อันนี้ก็จะค่อนข้างเฉพาะมากๆนะคะ หรือบางคนก็จะมีในกลุ่มของไทรอยด์แบบนี้ก็มี แต่ว่า เขาจะเรียกเป็นแบบโรคพี่น้องมาด้วยกันนะคะ ไขมันความดันเบาหวานแล้วก็ไตนะคะ เป็นน้องน้อยสุด ซึ่ง ไตเนี่ยก็จะ มีปัญหาหนักเยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่าไตเนี่ยสุดท้ายเขาจะมีการกระบวนการรักษาก็คือการฟอกไต ไม่มีใครอยากฟอกไตหรอกค่ะ เพราะว่าเวลาฟอกไตแล้วเนี่ยคุณต้องเสียเวลาไปอยู่โรงพยาบาลนะคะ หลายชั่วโมงต่อวันนะ 3-4 ชั่วโมงไหนจะรอคิวอีก แล้วตอนนี้ด้วยปัญหาโควิดด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับเตียงการฟอกก็ค่อนข้างมีจำกัด ใครอยู่ต่างจังหวัดก็อาจจะต้องใช้เป็นแบบล้างไตหน้าท้อง ซึ่งก็ต้องมีห้องแยกนะคะ ก็จะทำลำบากนิดนึงในแต่ละรอบนะคะ ก็ต้องดูแลกันละเอียดนิดนึงนะดังนั้นเองเนี่ยถ้าเป็นไปได้ก็ไม่ไปถึงกระบวนการฟอกจะดีที่สุดนะคะ ซึ่งเราก็ต้อง 1 คุมอาหารนะ รู้ระยะไตของเราก่อนนะคะ แล้วก็เริ่มด้วยการคุมอาหารนะคะ ถ้าเกิดเริ่มต้นเลยคุมอาหารนะคะ สิ่งแรกที่รินอยากแนะนำก็คือเรื่องของกลุ่มโปรตีนค่ะ ที่เราส่วนใหญ่จะไม่ค่อยรู้กันนะคะ ว่าถ้าเรากินกลุ่มโปรตีนเกินนะคะ จะทำให้อาจจะเกิดอาการบวมได้นะคะ เพราะมันจะไปออกที่ค่า BUN นะคะ BUN ถ้าใครนะที่ค่าไตต่ำกว่า 30 แล้ว BUN ค่อนข้างสูงนะคะ เกิน 60 ขึ้นไปเนี่ย จะค่อนข้างเริ่มมีอาการบวมบ้างแล้ว ดังนั้นนะคะ อยากจะให้ลด BUN ลงนะคะ ก็จะทำให้อาการบวมต่างๆมันดีขึ้น